จังหวัดลพบุรีจัดประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานจังหวัดครั้งที่ 4/2565 ครับ เวลา 9:30 น.ของวันที่ 29 สิงหาคม 2565 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรผลการประเมินสถานการณ์ประกอบกิจการต้นแบบดำเนินงาน มาตรฐานป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะจำนวน 6 รายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พิธีมอบเกียรติบัตรชุมชนองค์กร และอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 และชุมชนคุณธรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ระดับจังหวัดจำนวน 10 ราย ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พิธีมอบเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำจังหวัดลพบุรีจำนวน 3 ราย ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี พิธีมอบป้ายรับรองโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัตถุดิบสินค้าคิวจำนวน 5 ราย ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี และพิธีมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับบุคคลผู้ได้รับรางวัลเพชรพาณิชย์ปี 2565 ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีหลังจากนั้นนะครับได้เข้าระเบียบวาระการประชุมการแนะนำข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งนายวิชยพันธ์พลอยทับทิมตำแหน่งอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีตำแหน่งเดิมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนางสาวพิมประภัยภูลทรัพย์ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ลพบุรีตำแหน่งเดิมหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์มุกดาหารนางสาวชวนชมดีรัศมีตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวลพบุรีตำแหน่งเดิมนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทครับ